I can be a freak, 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 I can be a freak every day of every week.
สำหรับวันเด็กปีนี้นะคะ ก็อยากจะให้เยาวชนของไทยค่ะ เป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ Thailand Game Show 2013 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันเด็กปีนี้นะคะ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อแม่ค่ะ อย่าลืมว่าเล่นเกมเพลินจนลืมเรียนหนังสือหรือว่าลืมคนรอบข้างนะคะ ยังไงก็วันเด็กปีนี้ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ Thailand Game Show 2013 ค่ะ
Every day of every week.
However do you want it? However do you need me? However do you want it? However do you need it? Do you need me? However do you want it?
งาน Thailand Game Show 2013 ค่ะบูธ
However.
TD Esport ค่ะ อยากเลี้ยงเด็กค่ะ เรามีของรางวัลพรีเมียมมากมายมาแจกในวันเด็กนี้นะคะ อย่าพลาดนะ ยังไงก็ตั้งใจเรียนนะคะ เล่นเกมไปด้วยตั้งใจเรียนไปด้วยแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ Thailand Game Show 2013 เย้
ก็อยากจะฝากเด็กๆ น้องๆ ทุกคนนะคะว่าเล่นเกมได้แต่อย่าติดเกมจนลืมการเรียนนะคะ ยังไงก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อยากให้น้องๆทุกคนค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ก็รวมถึงนะคะ เล่นเกมกันให้เหมาะสมนะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
The chicks know that I get ill. Freak to the bone, even if your mom home, I'm eating still. Kill them when I see you in the club, better write your will.
ค่ะสำหรับวันเด็กนะคะ ถ้าเป็นแอลเนอะถ้าอยากให้อะไรเด็กๆได้นะคะ ก็เอาเป็นรอยยิ้มแล้วกันรอยยิ้มสวยๆนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบรอยยิ้มตัวเอง อยากจะยิ้มให้น้องๆ เห็นน้องๆ มีความสุขเราก็มีความสุข Thailand Game Show 2013 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในวันเด็กปี 2556 นี้นะคะภายในงาน Thailand Game Show 2013 นะคะ พี่ตัวแอลก็อยากจะมอบของขวัญเล็กๆ น้อยๆให้นะคะ ซึ่งของขวัญที่ว่าก็อยากจะให้เป็น Joy Controller นะคะจาก SteelSeries ที่ทำไมต้องให้ไปเพราะว่าอยากจะให้น้องๆ เนี่ยเล่นเกมได้แบบทุกที่ทุกเวลานั่นเองค่ะนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ เล่นเกมแล้วต้องเป็นเด็กดีด้วยตั้งใจเรียนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
I can be a freak every day of every week.
Yes, they tell you you so fly, right down, right down to the shoes. Wanna spend.
ก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่นะคะพี่น้องๆทุกคนทางบ้านนะคะว่าเนี่ยวันเด็กเนี่ยคืออย่าไปซีเรียสแบบว่าจะให้ของที่มีประโยชน์ต่อเขาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือให้นึกถึงแบบวันนี้มีปีละครั้งเขาอยากได้อะไรถึงจะไม่ใช่แบบมีสาระก็ให้ไปเลยค่ะ ถ้ามันเป็นความสุขของเขาเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขที่เป็นคนให้ค่ะ Thailand Game Show 2013 ค่ะ
Can be
สำหรับวันนี้ที่เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ สิ่งที่ไซน้อยคิดว่าอยากจะให้สำหรับเด็กๆก็คือรอยยิ้มค่ะ และการต้อนรับที่ดีไม่ว่าเด็กๆ จะเข้ามาแบบไหน เข้ามาถามว่าพี่นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น เราก็ยินดีที่จะตอบแล้วก็มอบรอยยิ้มให้ค่ะ เพราะว่าความสุขของเราก็คือให้รอยยิ้ม และน้องก็จะมีความสุขจากรอยยิ้มแล้วก็ความรักของเรา กลายไปเป็นอนาคตที่ดีของชาติ โดยที่คิดบวก แล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมค่ะ Thailand Game Show 2013 ค่ะ เย้
Embrace that inner freaky freak. Don't be scared, don't be shy. Yes, you gotta let it breathe. I can give instructions if you like to hear me speak. Let me see those handcuffs off. Let me see that leather gear. Kiss and pull his hair. Make him your chin here. He wanna see you get down low. He wanna hear you go.
I can be a freak every day of every week.
However do you want it? However do you need it? Do you?